ซิปไลน์ถือเป็นเครื่องเล่นแนวผจญภัยที่มีความเสี่ยงสูง ที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุกับนักท่องเที่ยวมาแล้วหลายครั้ง ผู้ประกอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยจึงต้องหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ การเพิ่มอุปกรณ์ในการป้องกันชนิดพิเศษ หรือที่เรียกกันว่าโครโดโปร พร้อมกับติดสายสลิงขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเส้น โดยอุปกรณ์ชนิดนี้จะล็อกติดกับสายสลิงเส้นใหญ่ตลอดเวลา ซึ่งนักท่องเที่ยวจะไม่สามารถปลดออกเองได้ ถือเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันการเกิดเหตุที่ผู้ประกอบการนำมาใช้ นอกจากนั้นก่อนเริ่มเล่นต้องตรวจสอบอุปกรณ์ พร้อมกับแนะนำวิธีเล่นอย่างละเอียดทุกครั้ง และที่สำคัญนักท่องเที่ยวทุกคนต้องกรอกข้อมูลในเอกสารให้ครบถ้วน โดยระบุข้อห้ามผู้มีโรคประจำตัว โรคพิษสุราเรื้อรัง และคนท้องเล่นโดยเด็ดขาด และที่สำคัญต้องลงชื่อในใบประกันอุบัติเหตุ ประธานชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า ได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการรักษามาตรฐานการบริการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยนักท่องเที่ยวมากที่สุด และใช้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ
จริงๆแล้วเนี่ยความปลอดภัยในการเล่น zipline หรือการเล่น high rope course หรือ adventure เนี่ยเราจะตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับ และ โดยที่เรามีกฎเกณฑ์กติกาให้ผู้เล่นเนี่ยปฏิบัติตามนะครับ และก็ผู้ประกอบการนะครับก็ต้อง ดูแล ความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้มากที่สุด และมีความปลอดภัย สูงสุดนะครับ
So I have been to many different, how to say, line, but I think Phoenix is very safe, especially
ขณะที่นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนคนนี้
for the children, for the family, because
บอกว่าที่ ผ่านมาเคยเที่ยวจังหวัด
it's not too high or not too low.
เชียงใหม่หลายครั้ง
So I think it's very good for the children,
โดยทุกครั้งที่มาจะ ต้องเล่นเครื่องเล่นแนวผจญภัยทุกครั้ง
especially for the old, also can for the old is good.
นอกจากนั้น ยังชักชวนญาติ
So I think if the family come here, I think
และเพื่อน มาด้วยตลอด
Phoenix is very
เพราะรู้สึกประทับใจแ ละมั่นใจในความปลอดภัย
nice choice.
แต่ปัญหาฝุ่นควันก็เป็นปัญหาที่กำลังส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ขณะที่ไกด์นำเที่ยวได้อธิบายถึงการเกิดฝุ่นควันและผลกระทบต่อสุขภาพให้นักท่องเที่ยวรับทราบและแนะนำให้สวมหน้ากากป้องกัน แต่นักท่องเที่ยวบางคนก็ไม่ปฏิบัติตาม โดยให้เหตุผลว่าใส่แล้วรู้สึกอึดอัด หายใจลำบากและร้อน
อันเขาฮู้แต่บ่คิดว่าช่วงที่เขามาจะเจอหนัก แต่
ได้แผนไปหมดแล้ว
มันแพนไปหมดแล้วแต่บ่คิดว่าช่วงที่เขามาควันมันจะหนักไง แต่เขาก็แอลได้มันมีปัญหาแต่มันฮ้อนนะเนาะ
แต่เราก็แนะนำให้เขาใส่หน้ากาก
แนะนำให้ใส่แต่บางครั้งคือใส่แล้วอากาศมันฮ้อนมันก็หายใจบ่สะดวกไง แต่น้องก็พยายามให้เปิ้นใส่ยิ่งถ้าเกิดมีนกนักๆนี่นะน้องก็ให้เปิ้นใส่ตลอดเพราะว่าแบบอย่างน้อยแบบ รักษาร่างกายดีที่สุดอย่าง
ครับ
ช่วงก่อนการระบาดของโควิด-19 สถานประกอบการเครื่องเล่นประเภทซิปไลน์ในจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนมากถึง 21 แห่ง แต่สถานการณ์โควิดส่งผลกระทบอย่างหนักทำให้ต้องปิดกิจการลง ปัจจุบันเหลือเพียง 10 แห่งเท่านั้น การเปิดฟรีวีซ่าไทยจีน จึงเป็นความหวังของผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยว ว่าเศรษฐกิจจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ปัญหาฝุ่นควันก็ยังเป็นปัจจัยหลักในขณะนี้ สมครางเครือบุญ ThaiPBS รายงาน